บอกขอเจริญพร จับโคนเทียนก็ไม่ร้อน เรียกว่าจับถูก ถ้าจับไฟก็ร้อน เรียกว่าจับผิด จับผิดเมื่อไรร้อนเมื่อนั้น จับให้ถูกที่แล้วจะไม่ร้อน อย่าจับผิดใคร เลือกมองเฉพาะส่วนที่ดีของเขา มันก็ร้อนใจเราเมื่อเลือกมองส่วนที่ไม่ดี แล้วก็เก็บมาครุ่นคิด เลือกมองเฉพาะส่วนที่ดีของเขาและเราจะไม่ร้อนใจทั้งคู่ ทั้งเขาและเรา ธรรมะสองนาทีเช้านี้ขอทุกท่านมองคนทุกคนและเลือกจับให้ถูก อย่าจับผิดเขา เพราะเขาก็จะได้ไม่ต้องจับผิดเรา ขอเจริญพร วันนี้หลายคนที่แพ้ตั้งแต่ยังอยู่ในมุ้ง แพ้ตั้งแต่ยังอยู่ในมุ้ง ยังไม่ทันจะออกจากมุ้งตอนเช้ามืด บ่นกับภรรยาที่นอนข้างๆ คุณ ฉันไม่อยากสู้แล้ว ผมแพ้แล้ว ผมไม่อยากไปทำงานแล้ว ผมเหนื่อย ผมท้อ ผมแพ้ พี่ พี่แพ้ตั้งแต่ยังอยู่ในมุ้ง ไม่มีกำลังใจ แล้วพี่จะเอาแรงที่ไหนไปก้าวขาไปสู้กับมัน